สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ54 นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่รุ่นใหม่ และก็โคตรใหม่เลยนะผมมานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกับคันด้านข้างผมนี่เองนะผมคันสีขาวตัดด้วยสีดำคันนี้นะฮะดูสวยมากๆเลยนั่นก็คือเจ้า Toyota Fortuner 2.8 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะใหม่ไหมโคตรใหม่แล้วก็โคตรสวยด้วยนะผมคันนี้เป็นรถปี 2020 นะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไป 29,000 กิโลนะ ในส่วนของราคานะตอนนี้อยู่ที่ 1,659,000 บาทนะครับ ตอนออกห้างป้ายแดงของรุ่น Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อเครื่อง 2.8 ออกห้างอยู่ที่ 1,839,000 บาทนะครับผม คันนี้เป็นรุ่น Minor Change ของ Fortuner และเป็นการตกแต่งโดยเฉพาะ ที่แบบดูสปอร์ตดูดีขึ้นแล้วก็ขับดีที่สุดด้วยนะครับผมอยากรู้ใช่ไหมว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้าง เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะผมท่านใดที่เข้ามารับชมนะฝากกดติดตามนะฮะทั้งในแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel นะฮะกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยจะได้มีแจ้งเตือนนะรถสวยๆแบบนี้เข้ามาอีกคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ด้านนอกกันก่อนนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Minor Change ของ Toyota Fortuner ที่เขาเรียกว่า Legender นะผมจะเป็นการตกแต่งที่ดูสปอร์ตนะครับคือถ้าเทียบเคียงกับรุ่นเดิมก็เทียบเคียงได้กับตัว TRD ตัวท็อปสุดก็คือจะได้ไม่สับสนกันเนาะ Legender ก็คือ TRD นั่นแหละนะครับผมคันนี้เนี่ยการตกแต่งนะครับผมกระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำเงา นะเป็นกระจัง 2 ชั้นแบบนี้นะเป็นสีดำเงานะดูการตกแต่งนะกันชนด้านล่างนะแล้วก็กระจังเนี่ยมันเข้าชุดกันได้อย่างดีเลยนะผมแล้วก็กันชนด้านหน้าก็มีการออกแบบใหม่ให้มันดูสวยให้มันดูแบบสปอร์ตผู้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมและสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างแรกเลยก็คือไฟหน้านะผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบใหม่นะเป็น Dual Projector LED นะผม Bi-Beam LED แบบสว่างไสวมากๆแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับผมคือโคมไฟมันดูสวยขึ้นนะฮะมันดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่ 2 กระจังด้านหน้านะผมตรงโลโก้ของเขาเนี่ยมีในส่วนของเรดาร์นะฮะหรือว่า Toyota Safety Sense นะมีเพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้แล้วนะผม Toyota Safety Sense ของ Toyota Fortuner 2.8 Legender ขับเคลื่อน4ล้อมีอะไรบ้าง มีระบบ Adaptive Cruise Control แปรผันตามรถยนต์คันด้านหน้า แต่ถึงแค่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนนะฮะ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะผม แต่ไม่มีการดึงพวงมาลัยกลับ แล้วก็ไม่มีการชะลอรถให้นะ ไม่มีการช่วยเสริมเบรกอะไรพวกนี้ให้นะผมเป็น Toyota Safety Sense แบบ baby มากเลยนะผมอันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะฮะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ต้องบอกไงเนาะ ด้านล่างนะครับผมนี่มีไฟตัดหมอก LED นี่มีไฟตัดหมอก LED นะ มี Parking Sensor ให้ทางด้านหน้าด้านหลังนะผม มีกล้องด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกล้องรอบคันเลยนะผมแล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะคมชัดนะผมสามารถที่จะดูรอบคันได้อย่างชัดเจนอ่ะนะมีกล้องด้านหน้านะผมแล้วก็กล้องด้านข้างด้านหลังมีครบหมดเลยนะแล้วก็มีนี่ไฟเลี้ยวตรงนี้นะผมไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential นะฮะก็คือจะเป็นแบบวิ่งวิ่งอ่ะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะไฟมันจะวิ่งแบบนี้นะผมมันจะวิ่งมันดูสวยอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนี่นะฮะดูนะปึ๊บ เห็นไหมไฟมันจะเป็นวิ่งวิ่งแบบนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมดูเท่แล้วก็ดูสวยมากๆนะผมอันนี้คือด้านหน้านะ ด้านหน้านะครับผมสีสันบอกเลยว่าสวยเหมือนรถป้ายแดงเลยถัดมาด้านข้าง ด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด20นิ้วนะผมซีรีส์ยางที่สวมใส่คือ265 50 20นะฮะก็เป็นขนาดที่ กำลังดีเลยนะฮะเข้ากับ Toyota Fortuner ได้อย่างดีเลยเป็นสี two-tone แบบนี้ดูสวยนะผมแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi Link นะผมแล้วก็ช็อคอัพทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นเฉพาะรุ่น Legender เท่านั้นนะผมคือเขาจะมีความแบบว่า กระชับนะฮะแล้วก็เวลาขับขี่จะดีกว่ารุ่นปกตินะผมแล้วสปริงนี่สปริงเป็นสีแดงด้วยนะผมมันจะคล้ายๆกับ TRD ของโมเดลก่อนนะฮะเห็นปะจะเป็นสปริงสีแดงนะครับผมดูสวยนะดูสวยมากๆนะครับผมระบบห้ามล้อเป็นดิสทั้ง4ล้อนะดูเท่ดูลงตัวสุดๆไปเลยอ่ะถ้าได้ไปลองขับบอกเลยว่าติดใจนะเพราะว่าขับดีกว่าเดิมมากนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างนะฮะมีกล้องด้านล่างตรงนี้ มีกล้องรอบคันเนาะมีไฟเลี้ยวนะผมที่กระจกแล้วก็การตกแต่งกระจกจะเป็นสีดำเงานะผมเพื่อที่จะเข้าชุดกับหลังคานะผมเพราะว่าคันนี้มาพร้อมกับหลังคา black roof นะเป็นสีขาวมุกกับหลังคาดำนะมันตัดได้อย่างลงตัวเลยมันดูเท่ดูดุมากๆนะผมมือจับประตูเป็นโครเมียมมี keyless นะครับมี keyless ที่มือจับประตูบานด้านหน้านะผมบันไดด้านล่างก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะเป็นสีด้านๆนะผมเป็นพลาสติกนะครับผมเนี่ยที่ครอบเอาไว้แต่ด้านในเนี่ยเป็นเหล็กนะด้านในเป็นเหล็กสามารถที่จะขึ้นไปขย่มขย่มแบบนี้ได้แข็งแรงทนทานแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวมันหักนะครับผม ทีนี้ถัดมาด้านท้าย ด้านท้ายนะผมไฟท้ายมีการอัปเกรดนะไฟท้ายนี่เป็นไฟท้าย LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential นะฮะก็คือจะเป็นไฟวิ่งวิ่งอย่างด้านหน้าเลยนะผมมาทำให้ดูนะฮะจะได้เห็นภาพแบบนี้ดูเท่มากๆนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง มีกระจกไล่ฝ้าอันนี้คือปกติอยู่แล้วกล้องมองหลังนะครับผมมีให้นะฮะแล้วก็มีคำว่า 2.8 Legender นะ Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะผมกันชนด้านท้ายนะกันชนด้านท้ายมี Parking Sensor นะครับผมเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดแล้วก็เป็นการตกแต่งที่ดูสปอร์ตลงตัวมากเพราะว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเห็นไหมเป็นลิ้นสีดำเงานะครับผมดูสวยมากๆและรุ่นนี้มาพร้อมกับ kick sensor เปิดฝากระโปรงด้านท้ายแต่เปิดโคตรยากนะผมเปิดยากมากอย่าทำให้ดู เนี่ยดูนะ ไม่เปิด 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 เนี่ยเตะยังไงก็ไม่เปิดเห็นนะ มันเปิดยากนะผมทั้งที่เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้ก้มดู นี่นะ เซ็นเซอร์มันอยู่แค่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเซ็นเซอร์คลิกเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้แต่เตะแล้วมันไม่เปิดเว้ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโตโยต้าเขาทำมาไม่ดีหรือยังไงนะครับผม คือมันบางคนบางทีมันก็เตะได้บางทีมันก็เตะไม่ได้อะเนี่ย เตะได้แล้วเห็นไหม โคตรยาก <laughs> โคตรยากเลยนะผมต้องไปดูงานของ Everest ที่เปิดง่ายมากเลยนะครับผมอ่ะด้านท้ายการขนของก็ขนของได้ตามสไตล์ของ Fortuner นั่นแหละเบาะแถวที่ 3 จะเป็นการแขวนขึ้นด้านซ้ายด้านขวานะผมก็ทำให้พื้นที่การเก็บของเนี่ยมีเพิ่มขึ้นแต่ว่าในแนวตั้งเนี่ยด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยมันจะแคบนะผมถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยอาจจะสู้คู่แข่งในเรื่องของการขนสัมภาระไม่ได้นะผมแต่ถ้าเรื่องนั่งโดยสาร Fortuner นั่งได้ดีที่สุดกว้างที่สุดแล้วก็นั่งสบายที่สุดนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลของการใช้งานนะผมแล้วก็รุ่นท็อปสุดแน่นอนมาพร้อมลำโพง9ดอกนะฮะมีซับวูเฟอร์ด้านท้ายอยู่นี้นี่มันจะมีลำโพงซับวูเฟอร์อยู่ทางด้านบนฝากระโปรงตรงนี้นะครับผมก็ลำโพง9ดอกรอบคันเป็น JBL Premium Audio นะครับผมก็เสียงกระหึ่มเลยนะผมเสียงเพราะมากๆอ่ะประมาณนี้นะครับผมฝาท้ายไฟฟ้ากดปุ่มปึ๊บ ฝาท้ายก็จะปิดให้แบบ slow motion แบบนี้นะฮะก็ไม่ได้ปิดเร็วอะไรนะก็ soft ๆนะครับผมก็ดูเทพอีกแบบหนึ่งนะผมและข้อมูลสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือในส่วนของช่วงล่างเนี่ย มันจะมีในส่วนของเฟืองท้ายเต็ดนะฮะในรุ่นนี้เนี่ยขับเคลื่อน4ล้อนะมันจะมีเฟืองท้ายเต็ดนะครับผมคือมาเป็นพร้อม diff lock นั่นแหละนะครับก็มีเฉพาะให้กับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อที่เป็น Legender นะฮะแล้วก็ในส่วนของเพลา balance คันนี้ก็มีนะผมพอเป็น Minor Change เขาให้เพลา balance มานะผมก็คือมันจะช่วยในส่วนของการลดแรงสั่นสะเทือนนะผมเวลาเราขับเวลาเราสตาร์ทรถอะไรพวกนี้นะผมอันนี้เขาก็มีเพิ่มเข้ามาให้ในรุ่น Legender นะผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคนะครับผมอ่ะทีนี้ ห้องเครื่องก่อนเนาะไปดูห้องเครื่องก่อนอ่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะฮะ มา ทีนี้เครื่องยนต์นะครับผมภายนอกเรารู้แล้วว่าออปชันอะไรมีเพิ่มเข้ามาบ้างใช่ไหม เครื่องยนต์ก็มีการอัปเกรดเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ฟังใครที่ดูคลิปนี้จะได้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับผม เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะครับผมพละกำลังเครื่องยนต์นะฮะ จากเดิมนะจากเดิมก่อนที่จะ minor change เนี่ย177 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะอันนั้นคือของเดิมนะฮะพอมาเป็นตัวใหม่ Legender นะครับผม แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก 177 เป็น 204 แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก 450 เป็น 500 นิวตันเมตรนะครับผมอันนี้ก็เป็นการอัปเกรดเครื่องยนต์ให้มัน ขับสนุกขึ้น อัตราเร่งดีขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะผมในส่วนของรอบเดินเบาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะผมรอบเดินเบาจากก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 850 นะประมาณ 850 คือรอบเดินเบานะ พอมาเป็นรุ่นนี้นะผมรอบเดินเบาปรับต่ำลงมาเหลือ 680 นะมันจะต่ำลงมานะผมเพื่อที่ว่าเวลาเรา เข้าป่านะผมเวลาเราขับตะกุยอะไรอย่างเงี้ย รอบที่มันต่ำๆอ่ะตั้งแต่เริ่มต้นเราหยุดอยู่นิ่งนะเครื่องเดินเบานะเราสามารถที่จะเหยียบแล้วให้มันตะกุยตะกุยอะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นนะผมมันจะ smooth ขึ้นในการออฟโรดอันนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดที่ทาง Toyota เขาอัปเกรดให้กับทาง Toyota Fortuner นะครับผมก็ถือว่าดีเนาะในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบเดิมนะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะผมก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะผมแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างนะครับผมเกี่ยวกับการขับขี่นั่นก็คือ พวงมาลัยนะผมพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ แปรผันตามความเร็วนะผมตรงนี้ถือว่าดีมากนะฮะเวลาเราขับลุยป่าเข้าเขาอะไรเงี้ยนะขับด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยมันจะควบคุมได้แม่นยำขึ้นนะผมตรงนี้ก็เป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างดีเลยนะผมท่านใดที่หารถ PPV แบบขับดีๆขับสนุกสนุกเนี่ย Toyota Fortuner รุ่นใหม่เนี่ยขับดีมากนะครับผมอ่ะถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะผมโครงสร้างไม่ต้องพูดอะไรเยอะคันนี้สวยนะครับผมสวยมากนะไม่เคยถอดไม่เคยแกะสีเดิมโรงงานนะผมสีเดิมโรงงานรถยังใหม่อยู่เลยนะรถยังใหม่อยู่เลยคันนี้เนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะผมสภาพสีคือไม่มีแบบ รอยสะเก็ดหินรอยขนแมวนะครับไม่เคยทำสีอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวนะสภาพเดิมเลยสวยนะอย่างกับรถป้ายแดงเลยใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากอาจจะมีคราบในส่วนของคราบฝุ่นนะคราบฝุ่นอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วนะก็ใช้งานมา 29,000 กิโลนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ใหม่มากๆนะครับผมอ่ะทีนี้ ด้านข้างก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือไม่เคยถอดไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับดูจากซอกประตูก่อนซอกประตูเนี่ยสะอาดนะสะอาดเลยไม่มีคราบสกปรกไม่มีคราบเหนียวของแบบขี้ฝุ่นที่มันเหนียวอะไรพวกนี้นะครับผมสวยมากคันนี้เดิมนะฮะเดิมสวยแล้วก็เปิดประตูมากลิ่นใหม่กระแทกเข้าหน้าเลยนะครับกลิ่นรถใหม่เนี่ยกลิ่นเบาะหนังเนี่ยกระแทกเข้าหน้าเลยจริงๆนะผมมันใหม่มากจริงๆนะเดี๋ยวดึงยางลงมาให้ดูดีกว่าดูนะขอบยางด้านในคือไม่มีคราบฝุ่นเลยดูดิเห็นนะคราบสกปรกคือไม่มีเลยอ่ะสภาพสวยมากคันนี้นะฮะเหมือนรถป้ายแดงเลยจริงๆนะผมใครที่หา Toyota Fortuner Legender นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดขับเคลื่อน4ล้อคันนี้บอกเลยว่าแนะนำอย่างยิ่งนะฮะแนะนำอย่างยิ่งเพราะว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้ง 200,000 บาทเลยนะป้ายแดง1,830,000 นะครับผมคันนี้ 1,650,000 นะครับผมประหยัดไป 200,000 บาทอ่ะได้รถสภาพป้ายแดงแบบเนี้ยมันน่าสนใจนะครับผมมันน่าสนใจแล้วก็มันใหม่มากๆจริงๆนะครับอ่ะนี่ดูประตูบานท้าย นะสภาพสวยนะครับคันนี้สภาพสวยจริงไม่ได้โม้นะฮะอยากให้มาดูคันจริงนะอยากให้มาดูคันจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมอ่ะประมาณนี้สำหรับโครงสร้างนะผมคันนี้ confirm เลยว่าสวยจริงสวยเดิมดูซุ้มล้อดิเนี่ยจะถ่ายเข้าไปข้างในคราบขี้โคลนไม่มีเลยนะครับคราบขี้โคลนคราบสนิม ครับแบบว่าการใช้งานแบบอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีเลยดูเห็นไหมโคตรใหม่เลยนะซุ้มลงซุ้มล้อไม่มีคราบขี้ฝุ่นเลยสภาพใหม่มากนะครับ ล้อมงล้อแม็กไม่มีเบียดเลยนะครับผมสวยจริงคันนี้สวยจริงอ่ะทีนี้ ไปดูภายในนะผมภายในอยากให้ตากล้องเดินอ้อมไปนะครับเดี๋ยวจะพาดูภายในนะผมมันจะมีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นก่อน Minor Change ด้วยอาจจะตามไปดูกันนะครับมา นี่นะฮะด้านในเดี๋ยวขอสตาร์ทรถสักครู่หนึ่ง เสียงเครื่องจะเพราะมากนะครับผมมานี่นะ คือด้านในเนี่ย สิ่งที่ Toyota เขาเพิ่มเติมเข้ามานะผมอย่างแรกเลยที่เราเห็นเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเบาะนะครับผมจะเป็นเบาะสี two-tone เบาเสียงก่อน ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสี two-tone นะครับผมถ้าเป็นรุ่น 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อ Legender เนี่ยจะเป็น two-tone แบบดำตัดขาวนะฮะ เป็นดำตัดด้วยขาวนะครับผมแบบนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นย่อยอื่นนะฮะ 2.8 ขับ 2 2.4 ขับ 4 2.4 ขับ 2 จะเป็นเบาะดำตัดด้วยสีแดงนะครับผมมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะตัวท็อปสุดเลยท็อปแบบท็อปสุดๆเลย 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อคุณจะได้เบาะดำตัดด้วยสีขาวแบบนี้นะมันก็ดูสวยมันดูพรีเมียมนะผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้8ทิศทางสำหรับเบาะคนขับนะผมปรับสูงต่ำปรับระนาบเอียงปรับ พนักพิงอะไรพวกนี้ปรับได้นะ8ทิศทางนะผมถือว่าดีมากๆนะแล้วก็มีสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา คือวิทยุเนี่ยจะเป็นขนาด9นิ้วนะฮะขนาด9นิ้วเลยขนาดใหญ่มากนะผมก็สามารถที่จะเชื่อมต่อในส่วนของ Toyota Telematics นะผมก็คือบริการของ Toyota เขานั่นแหละนะครับสามารถที่จะแบบ ผ่านแอปพลิเคชันดูว่ารถตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะผมสามารถติดตามตัวรถได้ถือว่าดีมากนะผมและรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นี่รองรับหมดเลยนะ ไม่ใช่สิอยู่ตรงนี้ ปึ๊บนี่นะ Apple CarPlay Android Auto นะฮะรองรับนะผมคุณ ท่านใดที่ใช้แบบ Google Map นำทางบ่อยๆนะผมแล้วก็ฟังเพลงผ่านแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้สามารถใช้งานได้เลยนะผมสะดวกสบายมากๆทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะผมแค่เสียบสายก็ใช้งานได้แล้วนะผมอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างที่ 2 อย่างที่ 3 คืออะไร ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ตรงนี้นะฮะมันจะมี ในส่วนของไอ้เนี่ย อะไรนะบังคับเลี้ยวข้อมูล เนี่ยเห็นไหมล้อเนี่ยเวลาเราหักพวงมาลัยนะเดี๋ยวตากล้องเอาถอยออกมาหน่อยเดี๋ยวมันโดน นั่น ดูนะล้อมันจะหักตามนะครับผมเห็นไหม เนี่ยล้อมันจะเอียงตามนะครับผมเอาไว้ดูเวลาเราเข้าป่าเวลาเราไปออฟโรดนะครับผมดูว่าตอนนี้ล้อมันตรงหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผมเปิดประตูอยู่มันก็เลยแจ้งเตือนนี่นะเห็นปะ คุณสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเขาเพิ่มเติมเข้ามาในรุ่น Legender นะ โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเนาะเนี่ยมันก็ทำให้เราขับได้ง่ายขึ้นนะผมและมีกล้องรอบคันแน่นอนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวขอเหยียบเบรกก่อน นี่นะ ออปชันมันเยอะนะครับผมนี่ กล้องรอบคันเห็นไหมเป็นกล้องรอบคันนะฮะแล้วสามารถดูแบบ3มิติได้ แบบนี้ตอนนี้ประตูมันเปิดอยู่นะผมอาจจะดูงง นี่นะปิดประตูหน่อยตากล้อง จะให้ท่านผู้ชมเขาดูนะผมนี่เป็นภาพกล้องรอบคันนะสามารถดูเป็น3มิติได้แต่มันบังคับหมุนไม่ได้เห็นไหม ตรงนี้อาจจะเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับผมก็เอาไว้ดูข้อมูลเนี่ยด้านซ้ายด้านขวานะผมดูด้านหลังหรือว่าจะดูรอบคันแบบ เหมือนนกบินอยู่บนหลังคาอะไรพวกนี้นะก็สามารถที่จะดูได้เพิ่มความปลอดภัยขณะเราถอยจอดนะผมแล้วก็มาพร้อม parking sensor เซนเซอร์กะระยะนะผมเขาก็มีมาให้นะก็ถือว่าโอเคนะผมภาพค่อนข้างที่จะชัดนะผมและยังไม่หมด มันมีเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเยอะจังนะผมนี่ wireless charge นะฮะมี wireless charge เพิ่มเข้ามานะผมด้านล่างตรงนี้อาจจะมืดๆนิดนึงนะผมจะเปิดไฟ เห็นไหม ไม่น่าจะเห็นนะครับผมไม่เป็นไรตรงนี้คือ wireless charge นะผมสามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือวางเพื่อชาร์จแบตได้นะครับตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมชาร์จแล้ว นะผมมี wireless charge เพิ่มเข้ามานะผมในรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับผมอันนี้ก็มีมาให้แล้วก็ปลั๊ก outlet ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะยังอยู่ที่เดิมเนาะในส่วนของเกียร์ เนี่ยก็ยังเป็นเกียร์แบบเดิมอยู่นะหัวเกียร์หุ้มหนังนะผมแล้วก็มี sport mode นะฮะสามารถ change เกียร์บวกลบได้นะผมแล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัย เห็นไหมมีบวกลบที่เกียร์แล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยเอาไว้ให้เราขับแบบสนุกสนานได้นะผมจะ change เกียร์ shift เกียร์เองอะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายและมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับผมอยู่งี้ นี่นะ นี่มี Adaptive Cruise Control ก็คือ Cruise Control แบบแปรผันนะผมสามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้นะผมแต่ว่ามันจะทำงานก็ต่อเมื่อความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะผมไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนก่อนการชนเนี่ยเขามีมาให้แต่ว่าเขาไม่ดึงพวงมาลัยกลับแล้วก็ไม่ช่วยเบรกให้นะก็คือแค่จะแจ้งเตือนเฉยๆนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นToyota Safety Sense ที่ baby มากนะผมอ่อนดอยมากคือมันระดับหนึ่งเลยอะตีเป็นระดับหนึ่งนะครับผมก็มันเป็นส่วนช่วย ในการขับขี่ไม่ได้เป็นแบบเอาไว้ขับขี่แบบ autopilot นะฮะก็เราก็คิดในแง่ดีเอาไว้ มันเป็นตัวช่วยให้ผู้ขับขี่ขับได้ง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นตัวที่แบบเอาไว้ให้เรา นั่งสบายนั่งเฉยๆแล้วพวงมาลัยมันจะบังคับเลี้ยวเองอันนี้ไม่ใช่นะครับผมต้องทำความเข้าใจนิดนึงมันเป็น assistant นะฮะก็คือเป็นแค่แบบระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะทีนี้ออปชันยังไม่หมดนะมันจะมีออปชันพื้นฐานทั่วไปก็อย่างระบบแอร์อัตโนมัติแต่ว่า อันนี้สู้คู่แข่งไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคู่แข่งเขาจะไป dual zone หมดแล้ว Toyota ยังให้ single zone อยู่นะครับผมตัวในส่วนของ blind spot ก็ไม่มีให้นะฮะแจ้งเตือนมุมอับสายตา RCTA ก็ไม่มีให้นะผมมีแค่กล้องรอบคันเท่านั้นเองนะผมออปชั่นบางสิ่งบางอย่างก็ยังสู้คู่แข่งไม่ได้อย่างที่ปัดน้ำฝนอย่างเงี้ย เนี่ยไม่มีออโต้ให้นะครับผมอันนี้ผมก็พูดกันตามตรงนะเวลาผมจะขายอะไรผมก็ต้องให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเฮ้ยไอข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยที่ปัดน้ำฝนออโต้ไม่มี แต่ไฟหน้าอัตโนมัติมีเนี่ยเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็แปลกๆดีนะโตโยต้านะบางสิ่งบางอย่างน่าจะให้มาแม่งก็ไม่ให้มานะครับผมอ่ะประมาณนี้นะผมเครื่องเสียงก็จะเป็น JBL นะมันจะมี ติดอยู่ที่ด้านหน้ากับตรงประตูนะผมจะมีสัญลักษณ์ JBL อยู่เนาะอ่ะโอเค ด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะผมก็มีเท่านี้แหละนี่เพิ่มเข้ามาด้วยนะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ ตัดแสงอัตโนมัติมีเพิ่มมาให้แล้วนะครับผมอ่ะไปดูเบาะแถวที่2กันเถอะ นะ เบาะแถวที่2นี่นะ เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนวัสดุตกแต่งเท่านั้นแหละนะเดินตะเข็บเป็นด้ายสีขาวนะฮะแล้วก็แซมปีกเบาะด้านขวาด้านซ้ายเป็นสีขาวนะผมคือนอกนั้นเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะเหมือนเดิมหมดเลยมีที่พักแขนนี่ที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมมากมีปลั๊กไฟนะฮะปลั๊กไฟ AC นะผมมีให้ปลั๊ก outlet นี่ไม่ใช่ outlet แต่ USB 2 พอร์ตตรงนี้นะผมเอาไว้ชาร์จแบตอะไรมีให้นะผมด้านบนก็จะเป็น ปรับแรงลมนะมีระบบออโต้ด้วยอันนี้ผมชอบนะโตโยต้าเป็นยี่ห้อเดียวที่ให้แอร์หลังแบบปรับแรงลมอัตโนมัติมานะผมเนี่ยเขาก็มีให้นะผมแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลด้วยนะผมแล้วก็เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมในรุ่น Minor Change นั่นก็คือตรงแผงประตูนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายฝั่งนั้น เขาจะมีไฟ Ambient Light เห็นไหมไอ้เส้นขีดๆตรงสีเงินเงินน่ะ นะ เป็นไฟ อะไรนะ เป็นไฟ Ambient Light อะแต่ว่าปรับเปลี่ยนสีไม่ได้นะมีทั้ง4บานเลยบานหน้าก็มีบานหลังก็มีนะผมมีทั้งคู่หน้าคู่หลังนะผมในไฟตรงนี้นะจะเป็นแสงสีฟ้าๆนะผมก็เอาไว้ช่วยปรับบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับผมส่วนเบาะแถวที่2นั่งสบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาสามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้เนี่ยแบบนี้นะเพิ่มพื้นที่การนั่งแถว3ส่วนเบาะแถว3มันนั่งสบายอยู่แล้วผมขอไม่ขึ้นไปนั่งละกันนะครับผมก็ผมขึ้นไปนั่งมาหลายคลิปแล้วนะสำหรับ Toyota Fortuner นะผมคันนี้มันก็เหมือนเดิมตัวถังมันเท่าเดิมนะฮะตัวถังมันเท่าเดิมทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่วัสดุเท่านั้นเองนะผมก็สวยนะเบาะโคตรใหม่เลยใหม่มากนะผมและกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะประมาณนี้นะฮะสำหรับภายในนะผมสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาเยอะมากนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดหายไป ที่ควรจะมีแม่งก็ควรจะต้องมีแหละแต่มันไม่ให้มานะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าดีกว่าไป ขอดับเครื่องก่อน ก็ถือว่าเป็นรถ PPV ที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะคือถ้าเน้นในเรื่องของการขับขี่เน้นในเรื่องของอะไรอะ การนั่งโดยสารความทันสมัยนะผมคันนี้มันมีให้ครบหมดเลยนะผมแต่มันจะมีแบบออปชั่น บางสิ่งบางอย่างอ่ะที่ มันควรจะมีแต่เขาก็ไม่ได้ให้มานะผมแต่มันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลแล้วกันนะผมเพราะว่าบางท่านก็ใช้บางท่านก็ไม่ได้ใช้นะผมอย่างคันนี้เนี่ยเขาให้อุปกรณ์ เพิ่มเติมมาเยอะมากนะผมจุดเด่นๆเลยนะผมคันนี้เนี่ยคือมันเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อแน่นอนว่าคุณต้องการเฟืองท้ายเต็ดคันนี้มีมาให้นะผมมีเพลา balance นะเอาไว้ลดแรงสั่นสะเทือนของตัวรถคันนี้ก็ใส่มาให้ช็อคอัพนะฮะปรับให้มันแข็งขึ้น firm ขึ้นคันนี้เขาก็ใส่มาให้ในส่วนของสปริงก็เป็นสปริงแดงเฉพาะรุ่นอยู่แล้วนะผมคือทำให้ช่วงล่างของเจ้า Legender ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันขับได้สนุกขึ้นนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบช่วยเหลือนะอย่าง Adaptive Cruise Control นะฮะอย่างระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนระบบแจ้งเตือนก่อนการชนเขามีมาให้เพิ่มเติมนะผมระบบ Toyota Telematics อะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องไปสมัครบริการของ Toyota เขานะผมมันใช้งานได้ดีด้วยมันสามารถค้นหาตัวรถนะเวลาเกิดโดนโจรกรรมอย่างนี้นะมันค้นหาตัวรถได้นะผมเหมือน iPhone เลยเหมือน Android อะไรพวกนี้นะผมเขาก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแล้วก็การตกแต่งด้านหน้า มันดูสวยขึ้นดูสปอร์ตขึ้นอยู่แล้วนะผมมันเป็นรถ PPV ยอดนิยมของคนไทยอ่ะนะยอดขายอันดับหนึ่งนะผมถึงจะเคยโดนแซงไปแป๊บเดียวก็กลับมาได้นะผมพอเขาออกรุ่นนี้มามันดูสวยขึ้นไงนะผมแล้วก็การตกแต่งต่างๆมันดูเท่นะครับผมท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Fortuner 2.8 Legender ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะผมราคาย้ำกันอีกที 1,659,000 บาท ปี 2020 เลขไมล์ 29,000 กิโลนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เบอร์เดิมเลย 090-101-1019 นะหรือจะแวะมาชมคันจริงมาทดลองขับดูก่อนก็ได้นะที่โชว์รูม50วัดถนนราชพฤกษ์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ50วัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.